เตรียมตัวกันกลับแล้วครับเดินไปแคมป์ที่สอง นี่นี่คือกำลังเตรียมกันอยู่ครับ แล้วก็ลาก่อน แคมป์หนึ่ง เดินแคมป์สองนะครับ ก็คือเรานอนตรงนี้แหละครับ เทศกาลลุย นี่ครับ เส้นที่เราจะลุย มันจะเป็นแบบป่า เป็นทางน้ำอ่ะ เป็นหิน มีน้ำไหล นิดหน่อย ชื้นๆเย็นๆเนี่ยเห็นไหม นี่คือสภาพเส้นทางวันนี้ วันที่สอง นี่ครับ น้อง เหนื่อย โอ้ย เราจะเห็นว่า ทางจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นหิน ครบ ครบครับ คนสุดท้ายมาแล้ว รวมพลกันก่อนไม่กลัวหลง นี่ฮะ นี่คือ สถานที่ ที่ของป่าใต้ จะมีความชื้นนี่ส่องก่อน นี่ นี่ฮะพวกเรา เรา เรารักธรรมชาติ สภาพเป็นแบบนี้ครับ